วันที่ 11 ถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2568 ที่จะถึงนี้ คณะและตัวผมจะเดินทางไปตะลุยลาวใต้กัน ที่เห็นก็คืออุปกรณ์สำหรับบันทึกทัศนียภาพอันสวยงามของลาวใต้ เอกสารสำคัญในการเดินทาง อุปกรณ์ของจักรยาน เวชภัณฑ์ ชุดลำลองและชุดจักรยาน 4 ชุด พร้อมทั้งรองเท้าอีก 2 คู่ ในส่วนของยานพาหนะที่จะพาผมเดินทางไปตะลุยลาวใต้ก็คือ เจ้ากระทิงน้อยจักรยานทัวริงคู่ใจสีน้ำเงินของผมที่รับใช้ผมมาเป็นเวลานานแสนนานแล้ว สภาพของเจ้ากระทิงน้อยตอนนี้เกือบจะเต็ม 100% แล้ว กระเป๋าสัมภาระพร้อม และที่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือธงชาติไทยที่จะไปแสดงศักยภาพที่ สปป.ลาว เร็วๆ นี้เจ้ากระทิงน้อยจะนำทัศนียภาพของเซป่องไล ตาดเซพะ เดอหลืบของเมืองปากซอง และปราสาทวัดพูมาฝาก FC ฉะนั้นติดตามรับชมความสวยงามจากเจ้ากระทิงน้อยได้ พี่ฮูดพูดจริงทำได้ Yes!